ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Sphere จุดหมายปลายทางของคนรักรถยนต์ ที่นี่คือที่ที่นวัตกรรมพบกับความหลงใหล และพลังม้าคือภาษาหลักของเราหากคุณชอบรถที่ไม่เคยหยุดนิ่งรถที่พร้อมจะทำลายทุกขีดจำกัดของดีไซน์ และพลังวันนี้คุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดติดตาม เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการยานยนต์ทั่วโลกนั่น ก็คือ Ford Mustang Pickup ปี สองพันยี่สิบหก ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด Mustang รุ่นตำนานกำลังเปลี่ยนโฉมตัวเองอีกครั้ง และคราวนี้มันเข้ามาในโลกของรถกระบะมาดูกันว่า Ford ทำได้อย่างไร ในการผสานความดุดันของรถมัสเซิลเข้ากับความอเนกประสงค์ของกระบะจนกลายเป็นสุดยอดยานยนต์ที่พร้อมจะครองทุกถนน แค่เห็นครั้งแรก Mustang Pickup สองพันยี่สิบหก ก็ให้ความรู้สึกเหมือนรถจากอนาคต แต่ยังคงมีจิตวิญญาณแห่งอดีต อยู่เต็มเปี่ยม Ford กล้าที่จะรวมสองสิ่งที่อเมริกันหลงใหลไว้ด้วยกัน พลังแห่ง Mustang และความแข็งแกร่งของรถกระบะผลลัพธ์คือยานยนต์ ที่ทั้งเท่ทั้งดิบ และพร้อมลุยด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ Mustang โลโก้ม้าป่าตั้งตระหง่านตรงกลางไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมส่วนตัวถังสูงขึ้น ท่าทางมั่นคง และเต็มไปด้วยพลังที่หยุดไม่อยู่ มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายโค้งมนแบบสปอร์ตผสมเข้ากับกล้ามแน่นๆของรถกระบะบังโคลนขยายออกอย่างลงตัวล้อม รอบล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว พร้อมยางสมรรถนะสูงแบบออฟโรด ประตูเป็นแบบไร้กรอบให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ต ส่วนท้ายกระบะสั้นแต่ดูแข็งแรงและสวยงาม Mustang Pickup ไม่ได้ถูกสร้างมาแทนที่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แต่ Ford ต้องการสร้างประเภทใหม่ ของรถที่รวมความเร้าใจและประโยชน์ใช้สอยไว้ในคันเดียว เปิดประตูเข้าไปภายในแล้ว คุณจะเข้าใจว่า Ford ตั้งใจแค่ไหนห้องโดยสารยังคง ดี เอ็น เอ ของ Mustang อย่างครบถ้วน แต่เพิ่มความสะดวกสบาย และความล้ำของกระบะยุคใหม่ แผงคอนโซลออกแบบเหมือนห้องนักบินของเครื่องบินไอพ่นหน้าจอกลางระบบสัมผัส ขนาด สิบห้า นิ้วเชื่อมต่อกับแผงเรือนไมล์ดิจิทัลผ่านระบบ Sync หก ใหม่ล่าสุดทุกอย่างตอบสนองไวปรับแต่งได้และมีระบบ เอ ไอ คอยเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับ เบาะหนังแท้ทรงสปอร์ตเดินตะเข็บตัดสีเพิ่มความพรีเมียม ที่นั่งด้านหลังกว้างขวางกว่าที่เคยมีใน Mustang รุ่นใดๆแสงไฟในห้องโดยสารปรับอัตโนมัติผ่านระบบ Ambient Motion Glow ที่จะเปลี่ยนสีตามโหมดการขับและจังหวะดนตรีบรรยากาศภายในจึงเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของผู้ขับตลอดเวลา แต่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดคือพลังใต้ฝากระโปรง Mustang Pickup สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังให้เลือกหลากหลายรุ่น เริ่มต้นใช้เครื่องยนต์ EcoBoost วี หก ขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังประมาณ สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า แต่ถ้าอยากสัมผัสความแรงสุดขั้วต้องไปที่รุ่น จี ที ซึ่งมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตร เค โอ ที่ตัวแรง ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ ปอนด์ฟุต สำหรับคนที่ต้องการทั้งความแรงและประหยัด ยังมีรุ่นไฮบริดที่ผสานพลังไฟฟ้าเข้ากับเครื่องยนต์เบนซินให้แรงม้ารวมกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ตัวพร้อมอัตราสิ้นเปลืองที่ดีขึ้น Ford ยังย้ำว่าอนาคตจะมีรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ใช้เทคโนโลยีจาก Mustang Mach-E แต่ปรับจูนให้เข้ากับสไตล์ของรถกระบะคาดว่าจะได้แรงบิดมหาศาลและอัตราเร่งระดับสายฟ้าแลบ ระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด และยังมีตัวเลือกเกียร์ธรรมดา หก สปีด สำหรับคนที่หลงใหลการขับแบบดิบๆ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อปรับอัตโนมัติ ช่วยกระจายแรงระหว่างล้อหน้า และหลังแบบเรียลไทม์ให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะบนทางเรียบหรือเส้นทางออฟโรด โครงสร้างตัวถังออกแบบใหม่หมด ใช้วัสดุอลูมิเนียมเสริมคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทั้งเบาและแข็งแรงสามารถลากจูงได้กว่า หกพัน ปอนด์แต่ยังคงเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่ถึง สี่จุดห้า วินาที ซึ่งเร็วมากสำหรับรถกระบะหรือแม้แต่เทียบกับรถสปอร์ตยังต้องยอม ด้านช่วงล่างติดตั้งระบบ Active Ride Sync ปรับการทำงานของโช้คและสปริงแบบอัตโนมัติ อ่านพื้นถนนมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งต่อวินาที เพื่อให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงไม่ว่าคุณจะขับในเมืองทางโค้งหรือเส้นทางลูกรัง ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็ม Ford ติดตั้ง Copilot สามหกศูนย์สองจุดศูนย์ ที่มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยเลี้ยว ให้อยู่ในเลนระบบช่วยจอดอัจฉริยะและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเรียกได้ว่าขับสนุกและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ สิ่งที่ทำให้ Mustang Pickup แตกต่างจากรถกระบะทั่วไป คือมันยังคงความรู้สึกเป็น Mustang ไว้อย่างครบถ้วนเสียงเครื่องยนต์เมื่อสตาร์ทคือซิมโฟนีของพลังระบบวาล์วไอเสียแบบ Active จะเปลี่ยนเสียง ให้เข้ากับโหมดการขับถ้าเปิดโหมดสปอร์ตเสียงคำรามจะก้องกังวานเหมือนเรียกวิญญาณของ Mustang รุ่นคลาสสิกกลับมาอีกครั้ง Ford ไม่ได้ต้องการแค่สร้างรถกระบะที่แรงที่สุด แต่ต้องการสร้างสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านแห่งยุครถ ที่รวมความหลงใหลของคนรัก Mustang กับความต้องการของคนรักรถกระบะไว้ในคันเดียว ไม่ว่าคุณจะไปออกทริปวันหยุดเดินทางในเมือง หรือโชว์รถในงาน car meet มันก็เข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างลงตัว ราคายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าเริ่มต้นราว หนึ่งจุดหก ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะ สองจุดห้า ล้านบาท ในรุ่น จี ที หรือไฮบริดสุดหรูซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับคู่แข่งอย่าง Ram ที อาร์ เอ็กซ์ หรือ Chevrolet Silverado ซี อาร์ สอง แต่ Mustang Pickup มีสไตล์ที่โดดเด่นและเอกลักษณ์มากกว่า โดยสรุปแล้ว Ford Mustang Pickup ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถแต่เป็นคำประกาศถึงอนาคตของยานยนต์อเมริกันมันคือสัญลักษณ์ของพลังความกล้าและจินตนาการ Ford ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำและผลลัพธ์คือตำนานบทใหม่ของ Mustang แล้วคุณล่ะคิดว่า Ford ทำถูกไหม ที่รวมโลกของรถสปอร์ตกับรถกระบะเข้าด้วยกัน คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยเราอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงกับความกล้าครั้งนี้ของ Ford ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนที่รักรถเหมือนกันและกดติดตาม Auto Sphere เพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ เพราะที่นี่เราไม่ได้แค่พูดถึงรถ เรามีชีวิตอยู่กับมัน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เครื่องยนต์ของคุณคำรามอย่างมีพลัง และล้อของคุณหมุนไปข้างหน้าเสมอนี่คือ Auto Sphere ซึ่งความหลงใหลพบกับสมรรถนะ และทุกการเดินทางมีเรื่องราว